ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ ตัวสีเงินรุ่น 1,000 วัตต์ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดอ่างทองนะครับ อาการก็คือ error ไม่ run ไฟสีน้ำเงิน AC grid ไม่ติดนะครับ ก็สาเหตุน่าจะมาจาก MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับ ซึ่งในตอนแรก ผมหาเจ้าของเครื่องไม่เจอนะครับ ก็ไปไล่ดูข้อมูลแชท ก็ไม่เจอว่าเป็นของท่านใดที่ส่งมานะครับ ก็เลยไปโพสต์ใน Facebook ตามหาเจ้าของเครื่องนะครับ เจ้าของเครื่องเขาก็ทักแชทกลับมาว่าเป็นเครื่องของเขาได้ส่งมาแล้ว แต่ <coughs> ไม่ได้แจ้งว่าส่งมา ผมก็เลยหาไม่เจอว่าเอ๊ะของใครเนาะส่งมาแล้วทำไมไม่มีข้อมูลการส่งนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะที่ได้รับที่อยู่ไปส่งมาพอส่งปุ๊บแล้วแจ้งข้อมูลการส่งให้ผมด้วยนะครับ หมายเลขพัสดุ หรือจะถ่ายรูปกล่องพัสดุโดยมีที่อยู่ของท่านก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นหมายเลขพัสดุหรือบิลที่ส่งพัสดุจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาของส่งมาเนี่ย ผมก็จะดูหมายเลขพัสดุว่าเป็นของใครนะครับ แล้วก็จะไปไล่ดูแชทว่าพัสดุกริดไทตัวนี้เป็นของใครนะครับ มีหลายๆท่านนะครับที่ได้ที่อยู่ไปแล้วนะฮะแล้วก็ยังไม่ส่งมาก็มีเป็นเดือนแล้วก็มีนะครับ บางท่านได้ที่อยู่ไปเป็นเดือนแล้ว แล้วก็เพิ่งส่งก็มีนะฮะจริงๆแล้วผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ที่ติดต่อส่งงานซ่อมมาซ่อมเมื่อท่านได้รับที่อยู่แล้ว อยากให้ส่งมาเลยนะฮะเพราะว่างานซ่อมพวกนี้ผมรับตามคิวนะครับ เมื่อผมให้ที่อยู่ท่านไปแล้วเนี่ยหมายถึงว่ามันถึงคิวท่านแล้วนะครับ ก็บางทีเนี่ยผมจะไม่รับงานอื่นก็จะรอท่านส่งมานะฮะแต่บางท่านไม่ส่งมานะครับ บางท่านไม่ส่งมาก็จะทำให้ผมเสียโอกาสในการซ่อมตรงนั้น แล้วก็เพื่อนสมาชิกท่านอื่นที่รออยู่เขาก็ต้องเสียเวลารอต่อนะครับ ก็บางทีผมให้ที่อยู่ไปแล้วเนี่ย ผมก็รอว่าเดี๋ยวท่านนี้จะส่งมานะครับ เพราะงานซ่อมมันเป็นคิวแบบนี้นะฮะที่ผมรับซ่อมเนี่ยก็คือจะเป็นคิวแบบนี้ไม่ใช่คิวส่งมาวางรอที่บ้านผมนะฮะคิวคือส่งมาของถึงซ่อมแล้วก็ส่งกลับแล้วก็รับงานใหม่ส่งมา ของมาถึงซ่อมแล้วก็ส่งกลับนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมรับงานปุ๊บ ให้ที่อยู่ไปแล้วผมก็จะรอนะครับงานอื่นผมก็จะยังไม่รับก็คือจะรองานนี้ก่อนเพื่อให้มันเป็นไปตามคิวแบบนี้แต่บางท่าน ได้ที่อยู่ไปเป็นเดือนก็ยังไม่ส่งก็มีนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ทวงถามนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสิทธิ์ของท่านจะส่งหรือไม่ส่งมาก็ได้แต่ว่ามันก็ทำให้เสียโอกาสของท่านอื่นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านใด พร้อมที่จะส่งมาซ่อมจริงๆนะครับก็ ขอที่อยู่ไปแล้วให้ส่งมาเลยถ้าไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องขอที่อยู่นะครับติดต่อมาสอบถามอย่างเดียวยังไม่พร้อมที่จะส่งมาซ่อมก็ยังไม่ต้องขอที่อยู่ไป นะครับ อันนี้ก็แจ้งไว้สำหรับ ทุกท่านด้วยนะฮะบางท่านที่ได้ที่อยู่ไปแล้วยังไม่ส่งมานะฮะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวแกะตรวจเช็คดูกันอาการ error ไม่ run นะฮะ MOSFET ช็อตแน่นอนอยู่แล้วนะฮะฟิวขาด ครับอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหลักๆของอาการ error ไม่ run นะครับก็คือ MOSFET ช็อตนะครับแล้วก็ฟิวขาดนะฮะ MOSFET ในตำแหน่งนี้ช็อตแล้วก็ฟิวขาดนะครับ ในส่วนของต้นเหตุนะครับ หลักๆที่เจอบ่อยนะฮะก็จะ ระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าไม่เสถียรนะฮะไฟตกไฟดับไฟกระชากอันนี้จะเป็นสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้มันช็อต นะครับสาเหตุที่รองลงมาก็คือพวกตัวแมลงนะฮะ พวกตัวแมลงพวก มดพวกจิ้งจกเข้าไปช็อตนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งคือการผิดพลาดจากผู้ใช้งานนะฮะปลั๊กหลวม ปลั๊กไฟบ้านหลวมอะไรพวกนี้นะครับ ลูกค้าทำปลั๊ก spark เสียบปลั๊กแล้วมีการ spark นะฮะ มันก็ช็อตได้นะครับ การ spark นี่ ก็ต้องระวังนะฮะระวังให้มากๆเวลาเสียบปลั๊กคืออย่าให้มันหลวมป๊อแปะป๊อแปะนะครับถ้ามีการหลวมป๊อแปะป๊อแปะ MOSFET จะช็อตในทันทีนะครับโดยที่เราไม่ต้อง run เครื่องก็ช็อตนะอันนี้ต้องมาระวังนะครับ แล้วก็ อีกสาเหตุหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เคยเจออยู่เหมือนกันแต่ไม่บ่อยในเรื่องของ ฝุ่นนะครับ ในเรื่องของพวกฝุ่นพวก ความชื้นนะฮะ เอาไปติดตั้ง บางท่านติดตั้งไว้นอกบ้านหรือว่าไว้ใต้แผงโซลาร์เซลล์โดนละอองโดนความชื้นโดนฝน นะครับ บางท่านไม่ทำความสะอาดมีฝุ่นเยอะอะไรพวกนี้ก็ทำให้มันช็อตได้เหมือนกัน การใช้งานก็หมั่นดูแลด้วยนะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยน MOSFET กับเปลี่ยนฟิวส์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาลองเครื่องกัน ครับก็เปลี่ยน MOSFET กับฟิวส์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการวัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้ง4ตัวปรากฏว่า MOSFET ตัวนี้นะครับสัญญาณไม่เป็นปกตินะครับแต่เครื่องไม่มีการช็อตแล้วนะ <coughs> ไฟ AC เข้ามาแล้วนะครับ แต่ MOSFET ตัวนี้สัญญาณไม่ปกติ นี่นะฮะสัญญาณจะออกมาเป็นแบบนี้ ส่วนในตัวอื่นๆสัญญาณปกติหมดนะครับ ปกติสัญญาณจะต้องเป็นแบบนี้ ซึ่งในกรณีเนี้ยนะฮะ บางท่านซ่อม นะครับทำการซ่อมเองแล้วไม่มี ออสซิโลสโคปไว้วัดสัญญาณเนี่ย นะครับ เมื่อเปลี่ยนไปแล้วเครื่องไม่ช็อตแล้ว เอาไปทำการ run นะครับ MOSFET ก็จะช็อตอีกนะฮะเพราะว่าสัญญาณมันออกไม่ครบทุกตัว นะครับวิธีการก็ตามที่ผมได้เคยแนะนำไปแล้วนะฮะถ้าไม่มีออสซิโลสโคปนะครับให้เราใช้มิเตอร์ตั้งย่านวัด AC นะครับทำการวัดดู ถ้ามันมีสัญญาณออกเนี่ยนะครับแรงดันที่วัดได้จะวัดได้อยู่ราวๆ ประมาณ 5-7 โวลต์ AC นี่นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัวที่สัญญาณออกปกตินะครับ ถ้าสัญญาณออกปกติมันจะมีแรงดันประมาณเนี้ย5 โวลต์ 5.7 หรือประมาณ 6 โวลต์ประมาณนี้นะครับส่วนตัวที่ไม่มีสัญญาณตัวนี้นะฮะไม่มีสัญญาณออกนะครับเมื่อวัดแรงดันแล้วแรงดันมันจะไม่ได้นะฮะ โอ้แรงดันได้เหมือนกัน นะครับ ผมวัดถูกตัวหรือเปล่า แรงดันได้นะ 5.9 โวลต์นะครับแต่สัญญาณไม่ออก เดี๋ยวลองจับสัญญาณดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ถ้าไม่มี หรือว่ามันออกเมื่อกี้ผมจับไม่ดีหรือเปล่าไม่มั่น สัญญาณไม่ออกนะ แต่ทำไม ถึงวัดแรงดันได้เดี๋ยวลองดูอีกทีนะ จริงๆมันไม่มีสัญญาณเนี่ยมันก็น่าจะไม่มีแรงดัน อ๋อโอเคแล้วโอเคแล้วนะครับขาน่าจะหลวมนี่นะฮะ MOSFET นะครับที่ขา MOSFET น่าจะหลวม หรือเปล่าหรือว่า ลายปริ้นอาจจะมีปัญหาอยู่นะฮะ นะครับ ถ้าอะมิเตอร์จิ้มไปเนี่ยสัญญาณมันออกอยู่จิ้มโดนที่ขาที่ตัวขา MOSFET นะฮะ เนี่ยถ้าจิ้มไปให้มันสัมผัสกับบอร์ดนะครับ สัญญาณจะออกแต่ว่าถ้าผมยกสายมิเตอร์ออกมาเนี่ยสัญญาณจะหายแสดงว่ามีปัญหาที่การบัดกรี นะครับ อันนี้เป็น MOSFET เดิมจากโรงงานนะแสดงว่ามี จุดบัดกรีมีปัญหาเดี๋ยวผมย้ำตะกั่วนะครับก็ น่าจะ กลับมาเป็นปกตินะครับแต่ว่าถ้ามันไม่มีสัญญาณเนี่ยในกรณีที่มันไม่มีสัญญาณที่มันมีปัญหาจริงๆเนี่ยเมื่อเอามิเตอร์วัดแล้วแรงดันมันจะไม่ได้นะแรงดันมันจะไม่ถึง5โวลต์นะครับแสดงว่ามีความผิดปกตินะแต่ตัวเนี้ยมันปกติเพียงแต่ว่าตัวขา MOSFET เนี่ย มันอาจจะไม่สัมผัสลายปริ้นหรือจุดบัดกรีมันอาจจะหลวมนะครับ เดี๋ยวผมไล่ตะกั่วก่อนนะฮะ ครับก็ผมจัดการไล่ตะกั่วแล้วนะฮะตอนนี้สัญญาณออกปกติแล้วนะครับ ก็แสดงว่ามันน่าจะมีการหลวมของตะกั่วนะฮะ ก็เลยทำให้สัญญาณไม่ออกนะครับตรงนี้ก็ทำให้ MOSFET ช็อตได้นะฮะตะกั่วหลวมหรือว่าจุดบัดกรีไม่ดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาทดสอบ run เบื้องต้นดูนะครับโดยจ่ายไฟ DC ที่ 42 โวลต์นะครับ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ ถ้า grid tie อินเวอร์เตอร์ ทำงานได้ปกตินะครับจะต้องผลิตไฟทางฝั่ง AC ได้ไม่ต่ำกว่า 100 วัตต์นะฮะ เริ่ม run แล้วนะครับ 102 วัตต์นะ นี่นะครับ 105 วัตต์นะฮะสูงสุด 105 วัตต์ นะครับก็แสดงว่า ตัว grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติแล้วนะครับกำลังวัตต์ที่ผลิตได้เกิน 100 วัตต์นะฮะ โอเคก็เดี๋ยว ทำการประกอบเข้าที่นะครับแล้วเดี๋ยวมาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่ง ครับประกอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมา ทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ ที่กระแส 18 แอมป์นะครับแรงดัน 42 โวลต์ ถ้า grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกตินะครับจะต้องผลิตไฟทางฝั่ง AC ได้ไม่ต่ำ กว่า 600 วัตต์นะฮะ ดู กำลังวัตต์ทางฝั่ง AC 611 วัตต์นะครับสูงสุด 623 วัตต์ครับ 625 ครับ ก็ โอเคครับตัว กริดไทอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ครับกริดไทอินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์ตัวนี้การ error ไม่ run นะครับตรวจเช็คพบ MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์นะฮะแล้วก็มี MOSFET ตัวหนึ่งที่ จุดบัดกรีไม่ค่อยดีนะครับทำให้สัญญาณไม่ออกก็ ทำการไล่ตะกั่วใหม่ นะครับตัวกริดไทก็สามารถกลับมาทำงานได้ปกตินะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดกันใดขออภัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ